คนตากข้าวเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ทางหน้าวัดเนาะ นี่ก็บรรยากาศ ลมพัด ใบไม้ปลิวไว้ไว้ไว้นี่กับกาเบี้ยพริกกับ กาเบี้ยพริกกับ มะละกอกับตะไคร้เนาะ แล้วก็ ผักแพรว แล้วก็ กะเพราเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ว่านจระเข้ แล้วก็จะ กล้าต้นไม้ พันธุ์เพาะพันธุ์ หนวดฤาษีพี่น้อง ก็จะหนวดฤาษีนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใบ ต้นคูนปลิวไว้ไว้ไว้ ไปใส่เบิดแล้วโทรทัศน์คือว่าบ่มีสัญญาณ ปิดแล้วบ่
วัน
หันมาบัดเดียวเสียเบิดเลย ข้าจะก้มเฮ็ดโทรศัพท์ จะบอกมาแต่ยามใดเห็นแต่ไม่มีสัญญาณมาสั่นหันเข้าไป
มัน เล่นจะว่าแบดเบิร์ดบาทนี่อัน
ลม อ๋อเบิ่งในอันการ์ตูนอ๋อโอเคโอเค ก็นึกว่าจานดาวเทียม เอ้าคือนอนท่านั่น <laughs> เกียกยินเกียกหญ้า ข้างนอกก็จะเป็น ขายแตงไทยนะพี่น้องนะตรงนั้นนะตรงข้ามกล้องเนี่ย ก็เรามาบ้านเพื่อนเนาะแล้วก็ เราก็จะ เห็นบรรยากาศ รถวิ่งเนาะแล้วก็ ข้างนอกก็จะเป็นรั้วนอกรั้วก็จะเป็นตากข้าว อยู่ในวัดก็ตากหลายอยู่เด้พี่น้องแล้วก็ แตงไทย เนาะแตงไทยนะคะ ก็จะท้องฟ้ามืดครึ้มนะ แต่อย่าเพิ่งฝนตกนะถ้าฝนตกนี่ชาวนาย่ำแย่เลยนะ เนาะนี่ยอดมะพร้าวสวยงามอีสานบ้านเราเนี่ย ก็ อันนี้มันออกดอกนะเธอ เนี่ยดอกอันนี้สวยมากเลย เสน่ห์
ไว้
อะไรเนี่ยออกดอก
ฉันซื้อมาใหม่3 ต้นเมื่อวาน
ออกดอกสวยค่ะ จะมีโชคนะเนี่ย
นั้นก็มีวันนี้แหละ
ลา ก็ว่างั้นแหละออกดอกเยอะด้วยเนี่ยว้ายเธอออกดอกสี่ดอก
แต่
นั่นไงฝั่งสองฝั่งสองเป็นสี อุ้ยเข่าตากรรมการเลย
แม่อันนี้
เตะเข่าโกปั๊บ
อันไหนต้นมันตาย
เธอซื้อเหรอ
เนี่ยสวยไหมเดี๋ยว
เธอไปซื้อมาจากไส
ฉันว่าฉันกำลังดูเหตุการณ์เกษตรบัดนี้งานมาคั่นก็เลยได้หยุดอีก
เออก็เฮ็ดไปนำเรื่อยๆไปเปื่อย
เอออัน
เวลายังมีอีกเยอะ
เออ ฉันซื้อมามันตัวละ40 บาท
โอ้โฮขยันทำ
ฉันเดี๋ยวฉันสิบอกพี่ชายเฮ็ดร้านให้อยู่มันจั่งสิได้โชว์สวยๆ
อืมก็นี่แหละสวยแล้วตรงนี้แหละเธอจะไปโชว์ที่ไหนล่ะ
เออก็ให้เลาเฮ็ดร้านใหม่แหม
เออเฮ็ดร้านขึ้นมาส่ำนี่
เออ
ใต้นี่ขึ้นมานี่จักหน่อยนี่
มันจั่งสิได้เรียง อันนี้
นั่นแล้วเบิ่งแหน่กำลังงาม ฉันก็
เบิ่งแหน่อั่น
ยังไม่ได้ทำเลย
เออ อันนี้ก็สวยเดะ
เสน่ห์จันแดงเนี่ยป้านุ่นบอกฉันกลมาจากโคราชฉันลืม
อืม
โอ๊ยเป็นกระถางบักใหญ่นี่จั่งใดจั่งว่าลืมมื้อมานั่น
อันเลาขายอันที่50นั่นล่ะบัดนี้เลยมาต่อเลา
โอ๊ ยเสียดายแรงกลมาซะก็แล้วเลย
นี่อั่นเดี๋ยวสิ
นี่ล่ะ
มันออกหน่อ
อืม
เดี๋ยวสิซื้อกระถางมาขยายอีก
เขาเอิ้นเสน่ห์จันแดง
อืม
อยู่โคราชบักหลายหนึ่งป้านุ่นว่ามึงอยากได้ก็กลเอาติล่ะเพิ่นว่า
อันนี้ก็สวยเดะ นี่
กลไปเบิดโคนนั่นล่ะเพิ่นว่า
นี่ไหม นี่ไหม
เอออันนี้ฉันเคยซื้อนางหน่อยนะ120หรือ100เท่าไรนี่แหละฉันลืม
อืม
แต่ว่าฉันก็ ไม่ได้ปลูกรักษาต่อมันเลยเสียชีวิตเพราะว่าฉันอั่นมันแดดแหมฉันก็บ่ได้รักษาต่อ
บ่อั่น เออ บ่ฉันว่าฉันอยากแบบว่าหาแบบว่าอันแปลกๆมาจั่งซี้แหม
บัดนี้ อันนี้เขาเรียกว่า อิหยังวะ
ชื่อม่วนอยู่เดะ
แก้วมรกตอะไรวะสักอย่างหนึ่งนี่แหละฉันซื้อแบบนางหน่อย100กว่าบาทฉันก็ซื้อ
เออ ชื่อม่วนอยู่
โอ้แต่กี้เราแฮ่งเล่นคักปลูกต้นไม้นี่ปลูก ราคาเท่าใดคันมักก็ไปซื้อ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 
เออว่าสิเอาดินมาใส่นี่ก็สิเอาสิก้นตัวนี้แหมมาใส่ให้มันอยู่คนละกระถาง
เออ เออ แล้วก็
นั่น
ทำโต๊ะขึ้นก็ได้ตั่ว ตีไม้โป๊ะๆขึ้น
อันนี้ก็ตายตายเดะบัดหน่อมันยังยังอยู่แหมเออ
หน่อมันแตกขึ้นมาเห็นบ่นั่น
นั่นล่ะฉันคิดว่าฉันสิอันนั้นแล้วบัดเอ้า
นั่นล่ะมันกำลังแตกหน่อ
มาเบิ่งไปเบิ่งมาเอ้าหน่อแตกขึ้นตัวนี้ว่าซั้น
เออเออ
ดีอยู่ดอกว่าซั้นเออ
บอนแดง บ่ อยู่บ้านก็ติดหลายอยู่บอนแดงนั่นแต่ว่า
อืม
ไอ้ บ่ได้มีเวลาเบิ่งเลาช่วงว่างหั้นมันแดดเนาะไปกรุงเทพกลับมาเลาก็สวอยเสวยอยู่เบิดบ่มีน้ำให้รดบ่มีผู้มาดูแลให้
อืม อืม อืม
<chuckles> แล้วก็ เบิ่งแหน่อั่นสะออนตั้งแต่อันนี้แล้วนี่งามคัก
เออ
อือเบิ่งแหน่สวยงาม
แต่ว่ามัน
สวยงาม
ใหญ่โพดก็เป็นตาย้าน
ไม่มันก็สวยไง
เออแต่ว่าอยู่อั่น
มันเป็นพันธุ์ใหญ่ไง เนี่ยมันเป็นแบบฉบับของเขา
วัดบูรพาก็ใหญ่เดะ
เออมันก็สวยอีกแบบของเขาเดะล่ะ
แต่ว่าคนละพันธุ์เออคนละพันธุ์กัน
นี่เห็นบ่ว่านจระเข้ชนิดพันธุ์ใหญ่
แม่นเบิดเดะนี่อยู่หั่นแต่ว่า
อืม อืมยายเหนยกดมาให้สอง
ฉันก็บ่ได้หัวซา
หน่อปลูกแล้วอยู่ริมๆบ้าน มันไกลน้ำ บางหั้นมันบ่มีผู้อยู่บ้านมันก็ ตากแดด
อันนี้ก็มันแซ่บอันนี้
ใบมันก็บ่ค่อยเขียวงาม
อันบ่เอาแล้วเดะแต่ว่ามันนั่นมันหน่อมันก็ออกอีก
เออนั่นแหละมัน ก็ค่อยๆเพาะไป
อันนี้ฉันก็ขุดไว้ให้แก้มแบ่งมันแตกไว้ไม่เห็นบ่
อืม
ขนาดว่าเอาออกมาก็ยังบ่ตาย
อืม อืม เศรษฐี
อืม
เศรษฐีไอ้
เงินล้าน
เศรษฐีรวยบ่เลิก
อืม
รวยบ่เลิกตั่ว เงินล้านเป็นใบใหญ่ๆลายๆอยู่หน้าบ้านยายอึ่งตำบักหุ่งน่ะเห็นบ่นั่นล่ะเศรษฐีพันล้านน่ะ
เออ ต้องมีอัน
พันล้าน
นี่ขยายกระถางขยายอีก
ก็
อืมฉันว่าสิสั่งในเพจ
มัก มักอันใดก็เฮ็ดเอา
เออ เออกำลังว่าสิดูค่ะแต่งานมาขัด มื้อนั้นอุตส่าห์ว่าไปเมียน
เอาก็หาเอาเงินซะก่อนอันหมู่นี้มันบ่ทันได้เงิน
<laughs> ก็จะว่ามื้อนั้นอุตส่าห์ว่าสิไปเมียนนั่นเมียนหลังบ้านแล้วเด้สิเฮ็ด
อะไรเหรอ เธอทำอะไรเนี่ย โอ้เธอรำเหรอ ไหนดูซิ อุ๊ยแอบรำอุ๊ย เฮ้เขากำลังรำไปท้วงเขา ไม่ได้เลยเขากำลังรำ
เธอก็หันมาพี่เนาะ
<laughs> เพิ่นเขิน เออ ให้เอื้อยพารำก็รำนำเอื้อยก็สิเป็นล่ะแหมเนาะ โอ้เบิ่งบักหุ่งแม่ใหญ่อั่น บักหุ่งแม่ใหญ่อั่นรัด เห็นบ่น่ะ
เรียกพริก
โอ้
ปก
สงสัยข้าวหอมลืมเอานาฬิกาไปนำโทรหาจั่งใดก็บ่ได้ยินคนรับมันรับเอาเองแหม นาฬิกามันอยู่ในห้องมันลืมใส่ ไปหาเล่น
โอเคอย่าเพิ่งมัน อย่าเพิ่งไปไอ้ นั่นโทรศัพท์
โอ้ยคือบ่อ่านน้อบอกให้ส่งเลขให้เลขบัญชีให้แล้วพั้นบ่อ่านพ่อใหญ่อ้วนก็ได้
พริกกำลังสวยฉันเด็ดยอดมัน
เอ้า เออนี่ล่ะนี่ล่ะบักพริกอัน ที่ฉันซื้อนั่นพันอันตำบักหุ่งน่ะ หน่วยใหญ่ๆอะ นั่นล่ะนั่นล่ะบักพริกไอ้
พริกหน่อย
พริกใหญ่
เออ
บ่แม่นพริกน้อยเดะ
เออก็ได้
เขาเอิ้นว่าบักพริกไอ้
มันพันแบบเพื่อซื้อ
เอิ้นว่าอิหยังวะ
ฉันเอามาหว่านเอาในมันมาหว่านนะมันนี่มันก็เกิดฉัน
บักพริกอิหยังวะ นั่นล่ะนั่นล่ะมันจั่งหน่วยใหญ่เป็นราคาพร้อมนะ
ก็ เออฉันก็อันนี้
เนี่ยเป็นราคาพร้อม ปลูกโลดเอาอั่นขี้ดินขี้ดอนมาใส่
ฉันก็เลยเอาอันนี้
แกลบเกลิบมาใส่ ถ้าน้ำมันถึงมันก็เป็นตาปลูกอยู่เดะ
จะว่าเด็ด เออถึงฉันก็น้ำซ้ำเขาน้ำมาเขาน้ำล้างเขาให้เขามาเทเทเดียว
เออ
อันนี้
ก็ปลูกไปอิหยังไปเออทองอุไรกำลังงามตั่วล่ะ อืมกำลังแตกออก
เป็นยามไปอากาศเย็น
โอ้อยู่สารลอยแบบสุดยอด
มันเลี้ยงดีอยู่ดอก
เว้ยงามคักสารลอย ถ่ายคลิปบ่ทันได้ลงอยู่ ทองอุไรสองฝั่ง เอาบักเขือก็เป็นดอกนั่นเห็นบ่ จักหน่อยก็ได้กินเบิดตั่วบักเขือก็เป็นดอกแล้วอยู่หน้าบ้าน กะเพอกะเพรา ฝั่งนั้นต้นบักหุ่งของอั่นครูอ้อยซะบ่หรือของโท
แช่แล้วเป็นอีก
อ๋อพ่อใหญ่ซ่าไปเหน็บไว้เออจักหน่อยก็ได้กินคือปีนั้นเห็นบ่ ของยายต้อยก็ดกอยู่เดะเรามื้อนั้นเราก็ไปเด็ดมาหน่วยหนึ่งยังตำบ่เบิดอยู่ยังอีกครึ่งหน่วยอยู่หั้น ข้างหน้าก็เป็นแตงไทยโอ้สิได้เมือบ้านแล้วข้าวหอมบ่รับโทรศัพท์แสดงว่านางลืมโทรศัพท์ไว้ในห้อง นางบ่รับอันนาฬิกามันฮ้องมันรับเอาเองเอ้าแค่นี้แค่นี้ล่ะพี่น้องต้นไม้สวยๆ แล้วก็แตงไทยกับ ตากข้าวเนาะมื้อนี้เอาผลไม้เอา ต้นไม้ประดับมาให้เบิ่งเนาะ